สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาที่นี่นะคะตลาดนัดชุมชนคนเขายายดานะคะ ที่นี่จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เรื่องต้นไม้ ซื้อขายสินค้าชุมชน บอนสี ไม้ประดับ ไม้ด่าง และไม้หายากนะคะ เป็นการจัดขึ้นมาโดยคุณวัชรีโพแก้วนะคะ
วันนี้เรามา ตลาดนัดเหรอคะ เป็นตลาดนัดเขามี
เป็นกลุ่มไม้สวยของเขายายดานะคะ
ทุกเดือนหรือว่าไงคะ
ที่นี่ที่สวนวิชาโฮมสเตย์นะคะ คุณวัชรีเป็นผู้ริเริ่ม การจัดกิจกรรมการจัดงานครั้งนี้ เป็นงานที่จัดให้เพื่อให้ชุมชนได้สร้างรายได้
มีต้นอะไรมั่งคะเนี่ย
สร้างอาชีพนะคะ สร้างโอกาสให้กับชุมชน
อันนี้อันแดงๆนี่อะไรคะ ลูกไม้ป่ะคะ
เดี๋ยวเรา เลยไปดูกิจกรรมดีๆแบบนี้กันเลยกันนะคะมากันเลยค่ะ
ลูกไม้ของเฮา ลูกไม้ผสมระหว่างอะไรคะตลาดนัดชุมชนคนบ้านยายดานะคะตำบลตะพงอำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ นี่สัญญาปะแป้งนะคะ ไม่สวยเหมือนรวยล้นฟ้าแล้วน่ะ อ๋อรวยล้นฟ้า
สินค้าต่างๆ ช่วยอุดหนุนชุมชนไปนะครับผมไม่ได้ ให้ชุมชนอยากให้มีรายได้นะครับมีอาชีพ แล้วเราก็มาขายกันตลอดนะครับถ้าพ่อแม่พี่น้องมีรายได้มีอาชีพนะครับ
พี่ มีพันวสาต้นเล็กไหมคะ
ก็มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ สามารถมาซื้อสินค้าต่างๆได้นะครับ
อันนี้อะไรพระรามเหรอ
เดี๋ยวอุดหนุนกระมวลเอา กระโพดเจตี้นะครับมีตะเม็ดนะครับมีตะเม็ดตบแล้วด้วย
โอ
ไปช่วยอุดหนุนกันหน่อย
้สวยนะคะ
นะครับ เดี๋ยวก็ขายหมดแล้วทัวร์กันแน่นๆทั้งนั้นเลย นะครับ
ไก่ชนฮับแดงทุกใบเลยนะคะ อ้าวเจ้าของสวัสดีค่ะ หนุ่มขายอะไร เหรออ๋อเป็นลูกจ้าง เข้ามาดู บอนบ้านๆนะคะ บอนบ้านๆ
และนี่นะคะคุณวัชรีเจ้าของโครงการ
ค่ะวัชรีโพแก้ว
โพแก้วเป็นเจ้าของสวนวิชาโฮมสเตย์นะคะนี่นะคะบรรยากาศโดยรอบของโฮมสเตย์
ค่ะโฮมสเตย์ส่วนวิชาโฮมสเตย์
ตรงนี้อันนี้คือโฮมสเตย์ ที่ให้คนมาพักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วพี่จัดอันนี้มากี่ครั้งแล้วคะ
จัดอันนี้เป็นครั้งที่สามอะค่ะครั้งที่สามครั้งแรกครั้งที่สองนี่ครั้งที่สาม ค่ะ
จัดมีการซื้อขายบอนสีกัน
ใช่ครั้งแรกเลยอ่ะเราก็ไม่ได้คิดว่าจะจัดเป็นแบบนี้แล้วที่แรกเลยเราเพิ่มเลี้ยงบอนกันเยอะๆ
อืม
ชาวบ้านเขาก็บอกว่าเขาเลี้ยงเหมือนกันเขาไม่มีที่ขายเอาไงกันดีแล้วก็เลยนัดให้เขาเอามารวมกันใส่ซ้ำเรามาวางกันเฉยๆครั้งแรกเนาะ
อืม อืม อืม
มาวางกันปรากฏว่าทำไปทำมามันขายได้เป็นเงินเป็นทองแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นลูกชายเขาเลยตั้งกลุ่มไม้สวยแอดเขายายดาขึ้นมาขอเชิญสมาชิกเข้ามาในกลุ่ม
อืม อืม อืม
พอมีสมาชิกเยอะแล้วก็จัดครั้งที่สองเมื่อเดือนที่แล้ววันที่23
อืม
ปรากฏว่า เปิดจองล็อกก็18ล็อกก็ขายกันเป็นเรื่องเป็นราวขายได้เงินกันมูลค่าก็เยอะอยู่
อืม
เลยก็นี่เป็นครั้งที่สาม
แล้ว จ้ะแล้วครั้งต่อไปจะมีวันที่เท่าไหร่
มีวันที่11 12ค่ะเสาร์ที่11 12
อืมทุกเสาร์อาทิตย์เฉพาะเสาร์อาทิตย์
ใช่เฉพาะเสาร์อาทิตย์เดือนละครั้ง
อืม
แล้วก็กำหนดกับเมื่อกี้ก็ถามสมาชิกว่าจะเอาวันไหนดีเขาก็สรุปวันที่11 12
อืม
เราก็จะจัดแบบเนี้ยเลยแล้วว่าร้านค้าเราจะล็อกในที่50ลัก50ล้าน
อืมแล้วเราคิดค่าล็อกค่างี้ยังไงอะคะ
ค่ะล็อกนี่ฟรีหมดเลยค่ะไม่ได้คิดเลยแต่ว่าเราขอต้นไม้
อืม คนละ
ต้นหนึ่งเพื่อจะมาประมูล
หนึ่งต้น ต่อหนึ่งล็อก
เพื่อใช่ค่ะ
อ่า
ประมูลเพื่อเอาเงินเข้าหมู่บ้าน
ต้องเป็นต้นไม้ที่สวยแล้วก็
แล้วแต่ค่ะไม่ต้องไม่
อ๋อยังไงก็ได้
ง่ายก็ได้ต้นอะไรก็ได้เป็นอะไรที่อยากจะให้บริจาคมาทำบุญร่วมกันก็แค่นั้น
อืม อืมอืม
ไม่กำหนด
อ่า
จ้ะ
แล้วก็มีของของเราเองด้วยของสมาชิกในสวนด้วยเนาะละแวกใกล้เคียงคือใครจะเข้ามาขายก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะรวมกัน ใช่ก็ให้ลงชื่อว่า
อืม อืม
มีอะไรขายลงชื่อมาเราได้จัดที่จัดล็อกไว้ให้
อ๋อแล้วคนต่างถิ่นไหมคะ
ค่ะ ก็
หรือจะเฉพาะสมาชิก
ก็ภายในจังหวัดระยองอะไรก็ตอนนี้เขาก็มากันทั่วแต่ละที่แรกเราก็ตอนแรกก็เป็นสมาชิกกันหมดอะเนาะเขาบอกต่อๆแล้วก็ที่แรกเลยจะเป็นคนตะผงอย่างเดียวแล้วตอนนี้คนในเมืองเขาก็มากันแล้วคนนิคมพัฒนาแล้วก็คนในจังหวัดระยองก็มาได้หมด
อ๋อ อืมอืม อืม ประมาณ อืมเดี๋ยวเผื่อโอกาสต่อไปหนูมีเยอะจะได้มาใส่วางบ้าง
ค่ะ ได้เลยค่ะยินดียินดีเลยค่ะยินดีเลย
เดี๋ยวขอให้พี่แนะนำหน่อยว่าสวนของพี่ที่
ค่ะ
พี่เพาะเองเฉพาะที่ในสวนเนี่ยมีอะไรบ้าง
ค่ะ มันก็มีบอนใหญ่ได้อันนี้มาดูเป็นบอนสีต้นแม่แล้วนี่แต่ผ้าเป็นลูกมา
อืมอันนี้คือที่สวนนี่ทำเองเลยใช่ไหมคะ
ผ้าเองเลยค่ะ ค่ะชาชนนี่พาเองมาแล้ว
อืม
แล้วก็พาผู้ใหญ่แกจะพาต้นหัวใหญ่มากเลยหัวใหญ่คือเราได้ต้นใหญ่
อืม
คนก็บอกเขาได้เป็น300-400ต้นผู้ใหญ่เอาแค่100ต้นแต่พาต้นใหญ่หัวใหญ่เผื่อที่ว่าคนซื้อไปจะได้เป็นต้นใหญ่แล้วไปตั้งแม่ได้อีก
อืม
เราต้องไม่ต้องการจำนวนต้องการคุณภาพ
ใช่ อืม
ค่ะให้ยายประมาณนี้เลย
อย่างต้นนี้ขายต้นเท่าไหร่อะคะ
ต้นนี้ขาย3,500
อืม
จ้ะ3,500ราคาก็จับต้องกันได้
ใช่เพราะว่าฮาร์ปทุกใบเลยอะแดงทุกใบเลยเออ
ใช่ค่ะทุกใบเลยค่ะแดงทุกใบเลย
แล้วอย่างต้นเนี้ยต้นเดียวเนี่ยคุ้มเลยไหมคะสาม
อ๋อใช่แต่ต้นเนี้ยเราจะตั้งแม่พันธุ์ค่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนกระถางตัวนี้เราจะเลี้ยงกอเลย
อ๋อสามต้นเลยอะ อืมสวยมาก
ค่ะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงกอค่ะ
อืม
ฮับตัวแดงทุกใบเลย
โอ้ยทับทุกใบนี่มาก็แดงเลยอะโผล่มาก็แดงเลยโอ้โห
จ้ะ ทุกใบเลย ค่ะ
แล้ว
อันนี้เราจะเลี้ยง
หนูมีแต่มันมีตอนแรกมันก็เป็นชายชนอยู่ๆแล้วมันก่านแข็งใบแข็งแล้วก็ เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อ้าว
ไม่แดง
ไม่แดงหาย
มันกลายเป็นอะไรไม่รู้อ่ะมันไม่นิ่มใบไม่นิ่มแบบเนี้ยค่ะอืม
นะ มันมีตอนนั้นที่เขาบอกว่าชายชนมาจากจีนกันเยอะแยะกันเลยนะโดน
ใช่ใช่
พี่เองก็โดน
อ๋อ
ได้มาเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูมันไม่แดงเลยอ่ะมันสีป่านๆอย่างเงี้ยแต่ไม่แดง
อืม เออแล้วก้านมันจะแข็งแล้วมันไงไม่รู้ว่ามันเหมือนจะตายอ่ะแต่ไม่ตาย
ใช่มันเหมือนกับมันใช้ไม้บานเหลาไงแต่นี่เป็นไม้บานเหลาเราพากันเอง
อืม อืมชายชนเนาะ
นั่นเองจะสวย ใช่ค่ะ
อืมในนู้นก็มีพญามนหรือเปล่าคะเนี่ย
เนี่ยก็มีอยู่หลายอย่างอยู่ค่ะมีมัฆวานมีอะไร
โอ้ยดูอันนู้นนู้นมีหนุเอ้ยทศกัณฐ์หรือว่า
หนุม ใช่อนุมันเป็นหนุมานอมพระพลา
อ๋อสวยจังเลยอืม
ค่ะ แต่ว่าจะเอาออกไปตรงนู้นอะไรต้นนะหนูออกไปข้างนอกไปโชว์ไปขายอะไรแต่
อืม
อันนี้เลยค่ะอันนี้หน้ากากฟาโรห์เลย
อืมสวย
หน้ากากเลย
อืมแต่มองเหมือนเขาจะเหี่ยวเหี่ยวเนาะ
ก็เป็นตระกูลเขาจะไงค่ะหน้าตาเขาแปลกๆอย่างนี้แหละค่ะ
อืม
เขาจะเหี่ยวๆแบบ เหี่ยวๆอย่างนี้แหละ
อืม
ฟาโรห์หน้ากากฟาโรห์เป็นไม้สุดฮิตที่คนต้องมีอ่ะ
อืม
มันก็ชายชนอ่ะคือต้องมีฟาโรห์ก็คือต้องมี
คือสุดฮิตของอะโลคาเซีย
ใช่ค่ะใช่ใช่
อืม
แล้วมีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
อันนี้
ไวลาวา
ของ อ๋อไว้ลาวาข้างในจะเป็นสีเหลือง
อ่า อ่า ไวลาวา
โอ้ผลมาแล้วอันนี้กระถางนี่ตกประมาณเท่าไหร่อะคะ
ก็กระถางนี่ก็ขายนอค่ะนอเรา5,000 ถึง 8,000นะจ๊ะ
อืมเอออันใหญ่นู้น
แล้วตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ค่ะเป็นแม่พันธุ์
อืม
จ้ะ
เดี๋ยวเราต้องเดินไปช็อปกันละ
มาดูค่ะเพราะในตัวออกมาวางนี่เยอะอยู่ นี่ค่ะ ค่ะอันนี้จะเป็น นี่จังหวัดสงขลา
อันนี้จังหวัดสงขลาอืม
สงขลา
ใบเขาจะใหญ่ๆเหมือนพวก
ใช่ใหญ่ๆใบกลมเลย
เหมือนจอมทัพเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
อันนู้นจะเป็นสาวเชียงใหม่
เอออันนี้สาวเชียงใหม่
สาวเชียงใหม่ สาวเชียงใหม่อันนี้จะเป็นในจันนุชเขียว
เออในจันเม็ดเที่ยว
ตรงนี้
อืม
จันนุชเขียว
อันนี้ต้นเท่าไหร่อ่ะพวกเนี้ยพวกตับอ่ะ
นี่เป็น พวกนี้ขายอยู่5-6,000นะคะจะแพงหน่อยพวกนี้
อ๋อ อืม
อันนี้เป็นองคุลิมาน
องคุลิมาน
องคุลิมาน อันนู้นสุดยอดเลยค่ะอันนู้นเป็นโพแก้วอันนี้คือเป็นต้นตระกูลเลยละผู้ใหญ่ตระกูลโพแก้วอันนี้ตัวนี้ตัวนี้
ไหนไหนไหนอ๋อเนี่ยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ตัว
นี่เหมือนจอมทัพเอ้ยเหมือนมิ่งมงคลนะคะ
ใช่แต่ว่าตัวนี้เขาจะใบกลมค่ะใบก็จะทรง
นี่คือ
โพแก้ว
เป็นตระกูล
เป็นไม้เก่าไม้แก่เลยเอิญผู้ใหญ่บ้านเขานำตระกูลโพแก้วแล้วก็เลยเก็บมา
อ๋อแล้วมีต้นเดียวนะคะ
ค่ะมีอยู่3ต้นค่ะแล้วเอามาโชว์ต้นนึง ค่ะนี่ค่ะจอมทัพอันนี้เลย ค่ะ นี่จอมทัพอันนี้เป็นพวกหนุมานหนุมานเข้าเฝ้า
เออมันเข้าเฝ้า
หนุมานอมพระพลา
อืมองค์พระพลา
แต่ตัวเขาเนี่ยเป็นหนุมานคุกฝุ่น
โอ้ตระกูลหนุมาน โอ้ยสวยงั้นเลยอ่ะ
<laughs> คุกฝุ่น ค่ะ
อืม
แล้วก็มีพวกไม้ไก่นี่ไก่ต่างๆ
อืมไก่ไก่เศรษฐีไก่สุพรรณ
ไก่เศรษฐี
อืม
แล้วก็มีตัวนี้ค่ะตัวนี้เป็นลูกไม้แต่สวยมากเลยตัวนี้
อ๋อเมื่อกี้หนูถามอันนู้นนะเนอะ
นี่เป็นลูกไม้
อืม
สวยมากเลยดำเมิ่มเลย
เออ ดำเนอะ อะไรกับวงการบอนสีมั่งคะ
จ้ะ ก็อยากจะให้มาเล่นกันเยอะๆเพราะว่าต้นไม้มันสวยมันดีต่อใจเวลาเราเลี้ยงมาเราจะมีความสุข
อืม อืม อืม
เวลาโมโหโกรธใครมามาดูต้นไม้มันก็สบายใจทุกอย่างดีหมดคือเลี้ยงต้นไม้ไม่มีพิษมีภัยไม่งอแงไม่ร้องไห้ไม่หิวไม่โหยไม่ไหลสวยค่ะดี
เออ อืม ค่ะ
เลี้ยงกันเยอะๆ
จ้ะแล้วถ้าสมมติว่ามีคนเขาผู้ชมที่ เขาดูรายการของเราดูคลิปของเราแล้วก็สนใจอยากจะมาติดต่อ
จ้ะ
ซื้อขายเนี่ยมีการส่งแบบส่งทางไปรษณีย์มีอะไรไหมคะส่งได้
ได้เลยค่ะได้เลยค่ะก็มาได้เลยค่ะก็
เออ
มาที่เนี่ยค่ะบ้านยายดาหมู่3 มันผู้ใหญ่บ้านบ้านสวนวิชาโฮมสเตย์
อืม มีเบอร์ติดต่อไหมคะ
เรา มีเบอร์ค่ะเบอร์ 081 943 6140ยินดีต้อนรับทุกวันเลยค่ะอยู่บ้านทุกวัน
อืม ค่ะ จ้ะ ค่ะ
จ้ะ
งั้นสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่นะคะที่ให้โอกาสมาถ่ายทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องบอนสีนะคะขอบคุณมากนะคะค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้ะ จ้ะจ้ะจ้ะสวัสดีค่ะ จ้ะ